อ่ากราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Triumph Thruxton R พันสองนะท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด ก็น่าจะเป็นคันแรกเลยนะที่ร้านเอาเข้ามาเดี๋ยวผมพามาชมรอบคันก่อน ทรงคลาสสิกสวยๆแบบนี้ สภาพใสๆนะท่านผู้ชม ต้องบอกเลยว่า Triumph นี่ก็คือเขาเรียกว่า อ่าสุภาพบุรุษใส่ชุดสูทอ่าหล่อๆกันเลยทีเดียว อ่าของแต่งน่ะมีอะไรกันบ้าง คือคันนี้ก็จะเดิมๆที่ติดรถมาเนี่ย เนี่ยปั๊มบนก็ Brembo แล้ว เออ คุ้มจัดข้างล่าง ก็ยังเป็นปั๊ม Brembo นะ ปั๊มคู่เลยซ้ายขวา อ่ะแล้วก็จะมีกันลื่นข้างถังที่แต่งเพิ่มเติมนะครับ อ่าทีเด็ดเลยโช้คหลัง โอเลี้ยง เออโอลินนะครับ จากศูนย์เลย Triumph ก็คือเดิมๆติดรถมาเลย แล้วก็จะมีท้ายสั้นเพิ่มเติมนะท่านผู้ชม เป็นไฟเลี้ยวในตัวด้วย สภาพเดิมๆใสๆ อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมหน้าไมล์ต่อ คันนี้จะวิ่งอยู่ที่ไมล์น้อยนะท่านผู้ชม เก้าพันหกร้อย กว่าโลเท่านั้นเดี๋ยวผมพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันเลยดีกว่า อ่า เสียงเครื่องเงียบๆเลยฮะ เดี๋ยวผมพามาฟังเสียงท่อต่อเลยดีกว่า อ่า พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม ทรงคลาสสิกเสียงก็จะประมาณนี้แน่นๆนะ คันนี้เราจะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ซื้อสดลดได้อีก แล้วก็ใครสนใจจัดไฟแนนซ์เราจะ อ่าเริ่มดาวน์อยู่ที่ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะ ดาวน์ถูกๆ ผ่อนเดือนละ แปดพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท หกสิบ งวด เออ ดาวน์ถูกผ่อนสบายๆ ยาวๆนะ ใครอยากมาชมตัวจริงก็ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรี พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike นะ แล้วก็ใครที่อยากดูรถรุ่นอื่นอีกก็ติดตามที่เพจเราได้ เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi ชื่อเดียวกับชื่อร้าน ขายหาอยู่นะ ทรงคลาสสิก คือสุดแน่นอนอ่ะคันนี้ก็รีบเลยให้ไวรีบจอง เออสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ